น้องแกเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ขับมอเตอร์ไซค์กันเลยนะครับ แกมีแค่มือข้างนี้ที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ข้างนี้จะมีแค่สองนิ้วเห็นไหมเดี๋ยวผมจะย้ายคันเร่งนะครับ เอาคันเร่งบักเขียวเนี่ยมาย้ายอยู่ฝั่งซ้าย อ่า เดี๋ยวจะย้ายมาแล้วก็ให้น้องได้ลองขี่ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อน เพราะว่าถ้าเราย้ายมาเนี่ยมันต้องบิดมาฝั่งนี้นะทุกคนเห็นไหมโอเคทุกคนตอนนี้รถลงมาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้พี่จ๋อเราเฮ้ยครั้งแรกในชีวิต ดู โอ้โหอย่างโก้ ไหนเราเบิดเฮ้ยเบิดอีกอีก รับตัดรับตัดเบิดสุดรับตัดเบิดสุด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคไป ค่อยค่อยค่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อย กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ยู วาย พาลองนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นพาลองที่พิเศษนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเห็นน้องคนหนึ่งนะก็คือน้องแกเนี่ยเนี่ยน้องคนนี้นะเห็นไหม นี่เลยน้องแกเนี่ยมือข้างขวาเนี่ยแกขับรถไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยเออเราก็เลยพาลองกันนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะพาให้น้องแกได้ขับรถกันนิดนึงนะครับ ก็คือผมไม่ได้ให้แกมาบิดฝั่งขวานะ ผมจะผมจะย้ายคันเร่งนะครับ ทุกคนนี่ย้ายคันเร่งตัวนี้นะ ย้ายคันเร่งตัวนี้มาไว้ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายน้องแกเนี่ยมีอยู่มีครบเหมือนเราเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่นะสู้หน่อยกี่นิ้วอันนี้กี่นิ้ว
ห้านิ้ว
อ่านิ้วอันนี้กี่นิ้ว
เจ็ดนิ้ว
เฮ้ย กี่นิ้วอันนี้
สองนิ้วสองนิ้ว
อ่าสองนิ้วเออนั่นแหละครับก็ น้องแกเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ขับมอเตอร์ไซค์กันเลยนะครับแกมีแค่มือข้างนี้ที่แบบสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ข้างนี้จะมีแค่สองนิ้วเห็นไหม นี่ ก็คือวันนี้ผมจะพาลองนะครับ ก็คือเราจะเปิดโอกาสให้น้องคนนี้นะครับ ได้ลองเอออยากแกก็อยากลองขับมอเตอร์ไซค์ดูว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ถ่ายมาถ่ายบริเวณนี้นะทุกคนเห็นไหม บริเวณที่เรามาถ่ายกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ เราจะไม่ถ่ายบนถนนนะน่าจะไม่สะดวกเดี๋ยวเราไปขี่ในทุ่งนาดีกว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่า เขาจะล้มหรือเปล่านะก็ต้อง safety กันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายคันเร่งนะครับ เอาคันเร่งเนี่ย ตัวนี้เลยเอาคันเร่งบักเขียวเนี่ยมาย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายอ่าเดี๋ยวจะย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหม นี่เดี๋ยวจะย้ายมาแล้วก็ ให้น้องได้ลองขี่ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อน เพราะว่าถ้าเราย้ายมาเนี่ยมันต้องบิดมาฝั่งนี้นะทุกคนเห็นไหม มันจะบิดมาข้างหน้าเออมันไม่ได้บิดมาข้างหลังเหมือนตัวนี้เห็นไหมมันจะบิดมาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายคันเร่งนะครับเอามาไว้ฝั่งซ้ายแล้วก็ให้พี่จ๋อให้พี่จ๋อได้ขี่นะนี่เขาชื่อพี่จ๋อนะอ่ะแนะนำตัวหน่อยแนะนำคนตัวคนดู
สวัสดีครับ ผมชื่อจอพาลองครับผม
เฮ้ยจ๋อพาลองของแท้ว่ะเอ้ยสุดจริงนะครับเดี๋ยวนี้พาลองเลยแล้วก็เปิดโอกาสให้น้องเขาได้ลองขับรถมอเตอร์ไซค์ดูนะเพราะว่าขับแต่จักรยานไง จักรยานเนี่ยขับจะไหนขับจักรยานไหนลองลองขับรถเลย สมมติสมมติอันนี้เป็นจักรยาน
ครับ
เออสมมติอันนี้เป็นจักรยานแล้วลองขับจักรยานขับจะไหน
ครับอย่างนี้ครับ
ขับไปสิ
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก็
เวลาปั่นก็เวลาปั่นปุ๊บ
เออ
มีมีโซ่นะครับสมมุติว่าตรงนี้มีโซ่
เออ อืม
ตรงนี้เป็นขาปั่น
เออ
ขาปั่นแล้วก็
ครับ อ๋อจับอย่างนี้จับอย่างนี้
จับอย่างนี้
อ๋อเห็นไหมนี่ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมเขามีความสามารถนะเขาพยายามจับตรงนี้นะเห็นไหมใกล้ๆเลยเห็นไหมเขาจะแบบเหมือนเราแบบดันไว้เงี้ยถ้าเราแบบมีสองนิ้วเนาะเราก็ดันไว้เงี้ยประคองไว้นะในลองบิด ตะกล้องเข้ามาดูใกล้ๆสิลองบิด
บิดไม่ถึงฮะตอนนี้บิดไม่ไม่ได้เลย
หนีบหนีบได้ไหมหนีบ
หนีบก็หนีบไม่ได้ครับ
หนีบหนีบบันไดอีก
หนีบไม่ได้
หนีบบันไดโอ้ยเจ็บแผลครับเดี๋ยวพาลองเลยไป เดี๋ยวเปลี่ยนคันเร่งเดี๋ยวให้ลองเดี๋ยวให้ลองเลย
ครับ
เฮ้ยบักเขียวเราถอดง่ายอยู่แล้วเป็นรถที่แบบไล่มาหมดแล้วหมดสำหรับการถอด แล้วขี่สิกิโลมานี่
บอครับ
เฮ้ย
ต้องต้อง ต้องต้องระวังครับ
ต้องระวัง
ครับ
เฮ้ยมีความใจกล้าแล้วทุกคนมีความแบบเออเราก็อยากลองสักครั้งในชีวิตนะ มือไม่ครบด้วยเราก็อยากลองดูบ้างนะเห็นคนอื่นเขาขับเห็นคนอื่นเขาขี่นะ อ่าพี่จอเนี่ยอายุน้องผมปีหนึ่งนะทุกคนนะ
ครับ
แต่แกแบบ แกแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกแบบเออ แกก็ดูดบุหรี่อ่ะเออแกเป็นคนดูดบุหรี่แล้วก็ดูดเยอะไงดูดูยิงยิงแค่ให้คนดูดูสิให้คนดูดูใกล้ อือหือคนดูบอกกูกำลังกินข้าวแสบๆแม่งเอ้ยเห็นเขียวอีก
<laughs>
เป็นบ้าป่ะจอ
บอครับ
จอจอบ้าป่ะ
บอ
บ่บ้า
บอ ครับ
แต่ว่า แต่ว่าอย่างบ่บ้าแต่ว่า
ดี
ดี
ครับ ดีขึ้น
ดีขึ้นเป็นไปได้ว่าดีขึ้นวะ มาใส่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนเดี๋ยวผม sample ดูก่อนนะ เดี๋ยวก่อนที่จะผ่านการใช้งาน <laughs> ต้อง sample ก่อนเดี๋ยวคันเร่งค้าง คันเร่งค้างนี่ ส้นกระแทกนี่เด็ดๆเลยมือดูดูทุกคนดูคันเทนาเห็นไหม เออส้นกระแทกนี่เอาไปอยู่เลยเด็ดดิ มาเดี๋ยวลอง sample ดูก่อน เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเป็นไปข้างหน้า โอเคไม่ค้าง ไม่ค้างไม่ค้างจะได้ เดี๋ยวจะเอารถลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ให้พี่จ๋อได้ลอง test กันดูนะครับโอเคทุกคนตอนนี้เอารถลงมาแล้วนะครับ เอารถลงมาเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้พี่จ๋อเราเฮ้ยครั้งแรกในชีวิต ดู โอ้โหอย่างโก้ ไหนเราเบิร์ดเฮ้ยเบิร์ดอีกอีก รับตัดรับตัดเบิร์ดสุดรับตัดเบิร์ดสุด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยกแกเฮ้ยวัยรุ่นมือซ้ายไป ไปค่อยๆเด้อเดี๋ยวสินั่งไปนั่งเดี๋ยวผมจะนั่งไปด้วยนะเพื่อเป็นการ setting นะเพราะว่าพี่จ๋อเนี่ยไม่เคยขับรถเลยอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตอ่าไป ค่อยๆค่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆเฮ้ยจ๋อเฮ้ยเฮ้ยกลัวตายกูอุ้ยโคตรเสียวเลยว่ะ ไป เบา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  setting เตรียมเตรียมติดกุญแจไว้นะเนี่ย ไปไป อ๋อเออเออเฮ้ยได้วะได้วะ เออได้วะ เออ เฮ้ยขับได้ได้เนี่ยขาขึ้นได้เห็นไหม เฮ้ยขับได้ พอก่อน เฮ้ยพี่จอขับได้ว่ะเมื่อกี้ผมว่าขาขึ้นนะทุกคนอาจจะเห็นแค่ฝั่งนี้นะแต่เมื่อกี้ผมยกขาขึ้นหมดนะแล้วก็เมื่อกี้พี่จอลองขึ้นดูก็ทรงตัวได้นะครับ เดี๋ยวลองอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวให้ลองบนถนนแบบผม setting ไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าเป็นจะเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวตอนนี้ฝึกฝึกในนี้ก่อนเออไปไปพูดกับคนดูหน่อยตามความรู้สึกเป็นจะได
โอ้พาลองแล้วเยี่ยมเลย
บอกในการขับรถเป็นจะไดครับการขับรถ
โอ้ครั้งแรกครับครั้งแรก
รู้สึกรู้สึก
รู้รู้สึกครั้งแรกนะครับตอนนี้
รู้สึกครั้งแรกเป็นจะไดล่ะ ตื่นเต้นหรือว่ายังไงไหม
ครับ ตื่น ตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจด้วย
ดีใจที่ได้
ได้ครับ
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 เฮ้ย
นะครับ ตอนนี้กำลัง กำลังกำลังทักทายดูว่าทุกคนนั้น มีสามารถว่าจะขับรถไปอีกยาวไกลหญิงไหม นะครับ ตอนนี้ต้องต้อง ต้องระวังซิดไอ้ต้องต้อง
พอโอเคจบ
โอเค
เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวให้พี่จอได้ลองกับบนถนนแดงนะครับเราไม่ไปลองกับบนถนนหลวงกับบนถนนดำนะครับอ่ามันอันตรายนะถ้าถนนนี้เรา setting ได้สบาย เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งให้พี่จอได้ลองฝึกเออได้มีความคุ้นชินกับมือของเขาก่อนนะครับในการบิดนะ สตาร์ทมือนี่ครับสตาร์ทมือกดไป เฮ้ย แจ๋ว ค่อยๆ ใส่เกียร์ใส่เกียร์ เฮ้ยเฮ้ยผมเป็นวะอันนี้เกียร์สอง เฮ้ยขับเกียร์สองเลยแหละเออว่าปลอดภัยดี ไป เบาเบาเบา เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเลย ไปพี่ เบาพี่คอยพี่คอย คอย คอยไป เฮ้ย คุณดูขาขึ้นแล้วเห็นไหม ฮะ เฮ้ยเฮ้ยแกได้ว่ะ เฮ้ยได้ได้ได้ผ่านโอเคผ่านแล้ว เฮ้ย ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่จ๋อด้วยนะครับตอนนี้พี่จ๋อขับรถได้แล้วว่ะเอ้ยเมื่อกี้ผมเอาขาขึ้นนะฮะแล้วก็พี่จ๋อพี่จ๋อก็เอาขาขึ้นหมดแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปลองกับถนนตัวนี้เห็นไหมฝั่งนี้ เออฝั่งนี้จะเป็นโล่งหน่อยไม่มีรั้วไม่มีอะไรนะครับอ่าไปเดี๋ยวเราจะรถขึ้นไปข้างบนแล้วก็ซ้อนท้ายพี่จ๋อแล้วก็ให้พี่จ๋อลองขับดูอ่าว่าเป็นยังไงนะครับไปโอเคตอนนี้เราว่ามาข้างบนแล้วนะครับทุกคนนี่เลยบนถนนเห็นไหมก็จะเป็นแค่ตรงนี้นะครับไม่มีรั้วไม่มีอะไรนะครับเราพยายาม safety ที่สุดแล้วเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้มีอันตรายไม่อยากให้มีอุบัติเหตุนะครับเดี๋ยวตอนนี้ พี่จ๋อขับรถเรียบร้อยอุ้ยทรงได้ว่ะวัยรุ่นทรงชิงนะเนี่ย เฮ้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เมื่อกี้ขับได้เอาขาขึ้นแบบสบายๆชิวๆเลยปะเดี๋ยวเราไปลอง ถนนนี้เลยกันแล้วก็จะเอาขาขึ้นหมดนะครับให้ทุกคนได้เห็นเลยนะ ไปสตาร์ท ดูดูการสตาร์ท เปิดกุญแจก่อนหัวหน้าเปิดกุญแจเปิดกุญแจจะไหน อ่า แล้วก็สตาร์ท โอเค เอาไหม โอเค ใส่เกียร์ เกียร์สองทีนี้ ใส่เกียร์สองออกตัวนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวหงาย ไปเบานะเบา นี่ขึ้นไปพูนเออคอยคอย เฮ้ยโคตรเสียวเออเบาเบาเออขาขึ้นแล้วเห็นไหมนี่ โอเคเฮ้ยได้ได้ เบาเบาเบา เฮ้ยขับ ขับได้ทรงตัวได้ปะ เออเบาเบาเบา เห็นไหม เอ้ยเบาเบา ของเท่ว่ะของเท่ว่ะเอ้ยไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดเราเป็นมันมาขาโลกแล้ว
รับเลยรับเลยปล่อยมันไหลแหละปล่อยเลยรับรับ
ไปเดี๋ยวเราให้พี่จอได้ลองขับแบบคนเดียวดูเลยตานี้
ครับ
ไหวบ่
ไหว
โอเคนะ ห้ามบิดได้บิดค่อยๆได้
ค่อยๆขึ้น
เอ้ยค่อยๆขึ้น
อีกค่อยๆขึ้น
เดี๋ยวครั้งนี้นะครับทุกคน ผมจะปล่อยให้พี่จ๋อได้ขับคนเดียวเลยเดี๋ยวชูมือก่อนชูมือก่อนสองข้าง เห็นไหม นะเดี๋ยวเรามาลองปล่อยแล้วก็ให้พี่จ๋อได้ลองขับดู ครั้งแรกแล้วก็ปล่อยให้ลองขับคนเดียวดูนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน กดไลค์ให้พี่จ๋อกันด้วยนะทุกคนไป เกียร์สองเกียร์สอง อ่า คอยบิดคอยบิดคอย เดี๋ยวบิดบิดก่อนคอยเอาขาขึ้นบิดคอย คอยบิดคอย บิดคอย เออค่อยค่อยเออค่อย มา เออคอยคอย เฮ้ยทุกคน ไปแล้ว พี่จ๋อเราไปแล้ว เบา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  เบาเบาเออเฮ้ยดูพยายามเบรกอ่ะเฮ้ย ทุกคนเดี๋ยวผมผมน่าจะซูมเข้ามาให้เห็นนะครับ ดูแกเกี่ยวมือไว้นะ เออแกพยายามเบรกไงเพราะว่ารถเรามีแค่เบรกหน้านะครับ นี่ โคตรสุด โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะวันนี้ก็พาพี่จอนะครับมาลองขับดูอ่ามาลองขับดูนะครับว่าเป็นจังไดนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของแกนะเพราะว่า มอเตอร์ไซค์มันบิดได้แค่ข้างขวานะครับก็ข้างนี้ก็ไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าจะดัดแปลงก็ได้อยู่นะเราไปซื้อคันเร่งด้านซ้ายมามีขายอยู่นะครับอ่าแล้วก็พี่จอก็ขับได้แล้วเรียบร้อยก็ใครที่อยากให้ถ่ายคลิปอ่าอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้มี อี พี สองอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยนะครับไปติดตาม Facebook ผมด้วยนะครับ